ทีนี้มาดูข่าวแมนยูที่มันเชื่อมโยงกับสเปอร์หน่อยในช่วงของ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับวันนี้
อ่
ครับ
มาพูดถึงเรื่องราวของเอริคเซนนิดนึงนะครับเชื่อมโยงกับสเปอร์โดยตรง
า
อืม
ก็ข่าวล่าสุดจาก Daily Mail เจ้าเดิมระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงจับตามองไปที่ตัวนี้อยู่ครับคริสเตียนเอริคเซน
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ใช่
คือยังไม่ได้ปล่อยทิ้งซะทีเดียว
ยังแล้วก็บอกว่าเขาพยายามจะติดตามอัปเดตจากส
อืม
อืม
เปอร์อยู่เรื่อยๆว่ามีทีมไหนเข้ามาติดต่อสนใจในตัวเอริคเซนบ้างหรือเปล่าคือแบบขอ
อ่า
keep update เอาไว้
เออ
อืม
นะขอกับสเปอร์ไว้ก็โซชาก็บอกว่า
อืม
สื่อเขาบอกว่าโซชาเนี่ยต้องการกองกลางมาอีกสักคนนึงมาช่วยปั้นเกมก็เอริคเซนก็มีคุณสมบัติทุกอย่างที่เหมาะสมทั้งจ่ายบอลดีเป็นจอมทัพยิงดีลูกนิ่งก็ยิงได้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาในพรีเมียร์ลีกหลายปีแล้วด้วย
อืม
ครับ
มันก็เลยแบบตรงคุณสมบัติทุกอย่าง
หรือว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าเกิดไม่เสียบ็อกบาเขาจะเอาแค่คนใดคนหนึ่งป่ะ ระหว่างเอริกเซนกับแฟร์นันด์ส
ใช่
แค่คนเดียว
ใช่คือถ้ามองในมุมของแมนยูเลยนะแมนยูไม่อยากเสียป็อกบาอยู่แล้วคือเอาป็อกบาเป็นเป็นใจกลางนี่แหละแล้วก็เอาอีกคนนึงมาช่วย
อ่า เออ แล้วตอนนี้มันมันมีแนวโน้มที่จะอยู่ต่อสูงด้วย เพราะว่าทางฝั่งมาดริดเองก็ข่าวกระแสก็
ถูกต้อง
เริ่มเงียบ
เริ่มซาลงไปแล้วอ่ะ
ใช่เพราะค่าตัวแพง
อืมอืมอืมก็มีความเป็นไปได้
นะครับ
หรืออาจจะอย่างที่เราเล่าเมื่อวานอ่ะ คือขอทุ่ม ขอเต็มที่กับอีกดีลหนึ่งก่อน ขอเต็มที่กับไอ้แฟนนซ์ก่อน ถ้าสมมุติว่า
อืม
โอ้โห มันดูว่ามันโอเวอร์กันไปเดี๋ยวขอ แล้วก็มาเจรจากับเอริกเซน
ใช่แต่ว่าสื่อก็ยังเสริมมาอีกนิดนึงว่าการเจรจาของกับแมนยูกับเอริคเซนเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสเปอร์สามารถดึงตัวโจวานนี่โลเซลโซมาจากเบติสได้
ครับ
อืมอืม
แล้ว
เป็นเก้าอี้ดนตรี
ใช่
อืม
แปรผันกัน
ผม ผมว่า ท้ายที่สุดอะเป้าหมายของแมนยูจริงๆก็ยังน่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์ส
อืม
ใช่
ผมความหวังอย่างนั้น
คือถ้าเก็บป็อกบาเอาไว้ได้เขาต้องการกองกลางแค่คนเดียว
คนคนเดียวคนเดียว
แล้วข่าวกับเอริกเซนน่ะ มันมีนะกับแมนยูอ่ะแต่แค่มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าสกายลง
อืมอืม
ใช่
บี บี ซี ลง
สื่อใหญ่ๆยังไม่ได้เล่นอ่ะ
คืออย่างเทเลกราฟที่ผมบอกไปเขาก็เอาไปลงติ่งล่างเลยเมื่อวานน่ะ
อืม
ใช่
อืม
อืม
ถูกไหมผมก็เลยมองว่า ยังไงตอนนี้โฟกัสของแมนยูคือบรูโน่ แฟร์นันด์สก่อนแต่มีโอกาสแบบที่ขวัญบอกถ้าบรูโน่
อืม
แฟร์นันด์สมันแพงไปอ่ะ
อืม
คนนี้ปรับตัวในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว
ใช่
แล้วผมว่าถ้าเอาฝีเท้า
เก่งกว่า
เก่งกว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สด้วย
เก่งกว่า เก่งกว่า
เก่งกว่าพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมาก
เพราะเหลือแค่ว่านักเตะอยากมาไหม
เออ
มันอยู่แค่อยู่แค่ตัวผมว่าเงินน่ะแมนยูมีจ่าย
เนอะจ่ายได้ค่าหนุ่มค่าเหนื่อย
เออ
เออ
ค่าตัวไม่มีปัญหา
แต่อยู่กับที่ตัวเอริกเซนในวัยประมาณยี่สิบแปดปีเนี่ย
คำว่าความท้าทายที่เขาเคยพูดไว้อะคือเขาจะมองความท้าทายอันเนี้ยคืออะไร
อ่า เขา
อืม
เขาจะมองว่า ผมว่าปัจจัยหลักๆเลยเขาซีเรียสกับ
อืม
ยู ซี แอล ขนาดไหน
ใช่ใช่
ถ้าเขาซีเรียสอ่ะ ผมว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาซื้อเขาด้วย
แมนยูก็ไม่ตอบโจทย์
อืม
ก็อยู่สเปอร์ต่อ
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ซีเรียสอ่ะมันก็ปิดโอกาสไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แบบ
อืมอืม
แบบว่า ไป การันตีได้เอาคุณได้เป็นตัวจริง
อืม
แล้วก็แบบให้ค่าเหนื่อยที่แบบ ใหม่ๆให้ค่าเหนื่อยที่เยอะกว่าเดิมได้อะ
มันเยอะกว่าสเปอร์อยู่แล้วอ่ะ
ใช่เชื่อว่าเยอะกว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ได้เหมือนกัน
อืม อืมนะครับ
ครับ
นะ
แต่ผมเชื่อนะว่าโลเซลโซไม่น่าจะ
อืม
อยู่เบติสต่อ
อืม
ผมว่าน่าจะย้ายเพราะว่าเขาเอาเฟคีมาแล้วอ่ะเนี่ยบทบาทมันทับกันเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
บทบาทมันทับกันเลยบทบาทเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสเปอร์ได้แน่นอน
ครับ
อืม
ได้โลเซลโซแน่นอน
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่
แล้วสเปอร์ถ้าได้โลเซลโซมากลางล้นอีก
อืม มันก็ต้องปล่อ
<laughs>
มันก็
ยอ่ะเออ
ถูกไหม
เก้าอี้ดนตรีอีกแล้ว
แล้วถ้าคุณไม่ปล่อยซัมเมอร์เนี้ยคุณยังฝืนต่อเสียฟรีค่าตัวที่คุณคาดว่าอ่ะต่อให้เรียกสูงสุดเลยห้าสิบหกสิบล้านอ่ะคุณเสียไปเปล่าๆคุณไม่ได้เงินมา
เสียฟรี
ผมว่าณจุดนี้นะมาดริดควรจะหันมามองเอริคเซ่นได้แหละ
ถ้าไม่ได้ป๊อกบา
เนี่ยเนี่ย
แล้วผมว่าคนนี้เก่งกับฟันเดอร์บีกแน่นอน
เนี่ยเลย
อืม
ใช่
แต่ คือ ผมว่าซีดานไม่ได้อาจจะไม่ชอบ
อืม
ซีดานอาจจะมองว่าเอริคเซ่นไม่ได้ตอบโจทย์เขา
ครับ
เขาจะมองแบบนี้คือสโมสรอ่ะเอาวางให้เป็นแบบ แผน C ใช่ไหม อ่าแผน B คือฟันเดอร์บีกแผน A คือป็อกบาสโมสรก็วางเอาไว้แต่ถ้าถ้าซีดานจิ้มจริงๆอ่ะผมว่ายังไงเขาก็มาเอาแล้วไม่ปล่อยให้มายืดเยื้อขนาดนี้หรอก
จริงอันนี้จริง คือถ้าเรามองแบบมองแบบมุมคนนอกอะ
เออ
ฝีเท้าของเอริเซนเล่นเป็นตัวจริงได้ทุกทีมบนโลก
โอ้สบายใช่
จริง
แต่ว่าถ้าเรามองในมุมของซีดานเขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขา
อืม
ครับผม
อืมอืม
นะครับข่าวต่อไปของแมนยูเรื่องใครฮะ
อ่า ต่อเนื่องจากข่าวเมื่อวานที่มีอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช
อืม
อืม
โอ้กองกลางอีกคนหนึ่งแล้วนะครับก็มีข่าวว่าอาจจะได้ย้ายทีมจริงๆนะย้ายออกจากลาซิโอเนี่ยเพราะว่ามีสื่อจากอิตาลีครับอิลเทมโปเขารายงานบอกว่านักเตะเนี่ยเริ่มแอบไปเปรยๆบอกลาเพื่อนร่วมทีมแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าสื่อไม่ได้เจาะจงว่านักเตะเนี่ยจะย้ายมาแมนยูนะแต่ว่า
อืม
สื่อก็แอบพูดนิดนึงว่าการมาเจรจากับ แมนยูเนี่ยน่าจะไม่ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวมิลินโควิชซาวิช
อืมอืม ครับ
นะถ้าจะมาแมนยูแมนยูก็โอเคอะไรประมาณนี้
ผมชอบทรงผมเขามากเลย
อืม
ถ้าผมตัดทรงนี้จะ work ไหม
ได้นะปีเตอร์โบ๊ท
ได้พีเตอร์โบ๊ทหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย
คือทรงนี้เป็นทรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบพื้นฐานอะ
เออ undercut พื้นฐาน
เออ เออปกติสบายสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตัดรอบหน้านะ
นะฮะ
ได้ปีเตอร์โบ๊ทนะครับอ่ะก็มีโอกาสที่จะ
อืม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 
สักได้ไหมโบอส
ย้าย
ฮะ
สักได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนตัดออกจากกองมรดกครับ
เฮ
เอ้
ย
แล้วก็เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชเนี่ย
อ
ผมว่าเหมือนที่เราวิเคราะห์กันมา
อืมก็เป็นตัวเลือกรอง
อืม
คนนี้คือผมว่าตัวเลือกหลักจริงๆคือบรูโน่ แฟร์นันด์สอันนี้คือ add ผู้
อืม
อืม
เล่น add ใหม่เลย
อ่ะ
ใช่
แต่อันนี้คือเป้าหมายในกรณีที่ฉุกเฉินเสียป็อกบา
เสียป๊อกบาไป
ใช่เพราะว่าสื่ออาร์สก็ฝั่งสเปนบอกว่าถ้าบ็อกบาไม่ย้ายออกมิลินโควิชซาวิชก็ไม่มาแมนยู
อืม
อืม
นะครับ
แค่นั้นง่ายๆ
มาแทนกัน
มันคือเก้าอี้ดนตรีอ่ะให้เรานึกแบบนี้ไว้ถ้าป๊อกบายังอยู่เก้าอี้ตัวนั้นก็ยังมีคนนั่งอยู่
ใช่ ถูกต้อง
ก็ยังไม่สามารถซื้อนักเตะคนใหม่มาแทนได้
ครับ
ใช่
อืม